สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูนะคะ ไฟล์งบทดลองที่แจกสำหรับให้อปทใช้งานนะคะ ตอนนี้อัพเข้าไปเป็น สองหมื่น แถวแล้วนะคะสำหรับใครที่มีข้อมูลเยอะๆนะคะ ก็สามารถนำไฟล์งบทดลองเดิมนะคะที่เคยบันทึกไว้มาไว้ในไฟล์งบทดลองใหม่ที่มีแถวจำนวน สองหมื่น แถวนะคะ วิธีการครั้งแรกเลยที่เจอปัญหาบ่อยๆ คือท่านไม่เปิดการใช้งานแมคโครค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูวิธีการเปิดการใช้งานแมคโครก่อน พอเราเปิดเข้ามาที่ไฟล์งบทดลองนะคะ V.4 ใหม่ ท่านจะเห็นว่าด้านบนนี้จะมีปุ่มเปิดการใช้งานนะคะ ให้คลิกปุ่มที่เปิดการใช้งานตรงนี้ก่อน พอคลิกเปิดการใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเครื่องคอมของท่านมีการบล็อกแมคโครนะเขาจะขึ้นมาแถบสีชมพูแบบนี้ค่ะ ว่าเป็นความเสี่ยงด้านการปลอดภัย เขาได้บล็อกแมคโครไว้ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ท่านต้องเปิดการใช้งานแมคโครก่อนนะคะ โดยวิธีการปิดไฟล์ตัวนี้ไปก่อนค่ะ ปิดไฟล์เรียบร้อยแล้วเราเซฟไฟล์ตัวนี้ไว้ในไดรฟ์ไหน ให้ไปที่ไฟล์ที่เราเซฟไว้แล้วก็คลิกขวา ไปเลือกที่ property หรือคุณสมบัตินะคะ แล้วก็ไปที่ปุ่ม unblock ตรงนี้ติ๊กถูกไปที่ apply นะคะ แล้วไปที่โอเคนะคะ แล้วก็เปิดการใช้งานไฟล์ใหม่ พอเปิดการใช้งานไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้ว่าเราจะต้องเปิดการใช้งานเนื้อหาก่อน เปิดใช้งานเนื้อหา จัดการลิงก์ Workbook ค่ะ ตรงนี้ก็ดำเนินการจัดการลิงก์ Workbook เราก็จะเริ่มต้นใช้งานได้ แต่ทีนี้ไฟล์นะคะ ต้องใช้กับ Excel ย้ำนะคะ ต้องใช้กับ Excel เวอร์ชันสองพันสิบหก ขึ้นไปเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณน่ะไม่ใช่ Excel เวอร์ชันสองพันสิบหก ไฟล์มันก็จะไม่ตอบโจทย์การทำงานอ่ะมาดูก่อนนะคะว่าไฟล์ตัวเองหรือ Excel ตัวเองเนี่ยเป็น Excel เวอร์ชันอะไร ก็ไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็ไปที่บัญชีนะคะ ไปที่บัญชีเสร็จแล้วเขาจะขึ้นมาให้ค่ะว่ามันต้องเป็น Office นะคะ สองพันสิบหก หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไป ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปดีที่สุดนะตอนนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นของ Micro อ่า เป็น สามหกห้า ไอตัวเนี้ยจะใช้ไม่ได้นะคะ ต้องเป็น Excel เวอร์ชันสองพันสิบหก สองพันสิบหก ขึ้นไปของ Office นะคะ พอเราเช็คดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเริ่มเปิดการใช้งานค่ะ ขั้นตอนแรกของการเปิดการใช้งานนะคะ ต้องมาดูต่อเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เป็นรูปแบบของวันทับเดือนทับปีไหมนะคะ ต้องเป็นวันทับเดือนทับปี ถ้าไม่ใช่ต้องเปลี่ยนรูปแบบเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ให้เป็นวันที่วันทับเดือนทับปีในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก่อน เสร็จแล้วตรงนี้ที่เปลี่ยนไปใหม่ค่ะ พิมพ์ชื่อของอปทเรา นะคะ อำเภอแล้วก็จังหวัดค่ะ เราก็เปิดไฟล์เดิมขึ้นมานะคะ เปิดไฟล์เดิมที่เราเคยใช้งานมานะคะ ขั้นตอนก็คือเราจะก๊อป ไลน์แอดไตรมาสที่หนึ่ง ชีทที่หนึ่ง ชีทที่สอง ในไฟล์เดิมนะคะ ก็คลุมที่สามเหลี่ยม Copy ชีทที่หนึ่ง ในไฟล์เดิมไปวางชีทที่หนึ่ง ในไฟล์ใหม่นะคะ ก๊อปชีทที่สอง คลุมที่สามเหลี่ยมในไฟล์เดิม ไปวางที่ชีทที่สองนะคะ คลุมที่สามเหลี่ยม วางแบบธรรมดาในไฟล์ใหม่เหมือนกัน มันขึ้นแบบนี้มาก็กดปิดการใช้งานเลยนะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ไปที่ชีทที่สาม กดข้อมูลเงินฝาก ระยะเวลาในการประมวลผลจะช้านะคะ เพราะบอกแล้วว่ามันมีทั้งหมดอยู่ สองหมื่น แถวในการบันทึกบัญชีครั้งนี้นะคะ พอกดข้อมูลเงินฝากเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมากดข้อมูลเงินรับฝากต่อค่ะนะคะ กดข้อมูลเงินรับฝากต่อ เสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมไฟล์ในส่วนของไฟล์เดิมที่เราเคยบันทึกไว้นะคะ เราจะก๊อปข้อมูลใน GoThai เดิมนะคะ ไปไว้ใน GoThai ใหม่นะคะ ซึ่งวิธีการ Copy เราจะ Copy คอลัมน์ A และคอลัมน์ B ก่อน เอาง่ายๆคือคอลัมน์ C เนี่ยจะไม่ Copy ไปนะคะ เพราะคอลัมน์ C จะเป็นสูตรในการเลือกว่าถ้าคุณกรอกชื่อบัญชีถูกนะคะ คอลัมน์ C ก็จะถูก อ่ะ ทีนี้คุณก็ Copy A และ B ไปค่ะ ก๊อป A และ B ไปให้ครบทุกแถวนะคะ ก๊อปคอลัมน์ A และ B ไปนะคะ ให้ครบทุกแถว เอาไปวางแบบธรรมดาค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะมา Copy คอลัมน์ D นะคะ ไปจนถึงคอลัมน์ G นะคะ พอ Copy ลงเรียบร้อยแล้วหลักการของเขาคือ คอลัมน์ A ที่เป็นวันที่ต้องมีข้อมูลทุกแถวนะ ส่วนใหญ่ไม่มีข้อมูลมานะคะ ก็จะใส่แค่แถวแรกห้ามนะคะ เพราะว่าเขาก็จะไม่รู้ว่ามันเป็นงบทดลอง จะเอาไปวิ่งเป็นงบทดลองเดือนอะไรนะคะ ต้องมีคอลัมน์ A ต้องมีวันที่ทุกแถว และรูปแบบวันที่ต้องถูกต้องด้วย ถ้ารูปแบบวันที่ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อมูลแถวนั้นก็จะไม่วิ่งไปงบทดลอง พอวางที่โกไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มาเช็คที่คอลัมน์ C มาเช็คที่ตัวกรองตรงนี้ นะคะ คลิกเข้าไปที่ตัวกรองตรงนี้เลือก select all หรือเลือกทั้งหมดไปที่ว่างค่ะ ก็จะเจอนะคะชื่อบัญชีที่ไม่มีเลขบัญชีขึ้นมา ซึ่งความหมายคือนะคะคุณอาจจะมีการเพิ่ม หรือคุณอาจมีการแก้ไขชื่อบัญชีทำให้ชื่อบัญชีเขาไม่วิ่ง เพราะฉะนั้นวิธีการ ให้คุณค้นหาที่คอลัมน์ D ค่ะ คอลัมน์ D เขาอาจจะมีชื่อบัญชีอยู่แล้ว แต่ว่าเลขบัญชีไม่ออก วิธีการให้พิมพ์ใหม่เลยนะคะ พิมพ์ค้นหาค่าเช่าใหม่ กด enter ค่ะ กลับขึ้นไปเลือกตรงนี้นะคะ เลื่อนไปให้เจอ พอได้ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ให้ทำการ Copy แล้วเอามาวางแทนชื่อบัญชีเดิมโดยการวางแบบ หนึ่ง สอง สาม ห้ามใช้วิธีการ Copy ลงมาแบบนี้ เพราะมันจะไปทับแถวอื่นด้วยนะคะ เราจะทำการ Copy ทีละแถว ทีละแถวนะคะ ทีละแถวแบบนี้ Copy ให้ครบทุกรายการที่เขาไม่มีเลขบัญชี แล้วก็เปิดตัวกรองให้แสดง พอเปิดตัวกรองแสดงเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มากดออกรายงานได้เลยนะคะ ดังนั้นข้อมูลเขาก็จะวิ่งมา เราก็สามารถดำเนินการบันทึกบัญชีต่อไปจากเดิมได้เลย เพราะฉะนั้นหลักการของไฟล์นี้ที่มีปัญหากันเยอะที่สุดคือ บางท่านไปลบข้อมูลใน GoThai ออกนะคะ ข้อมูลใน GoThai ตัวนี้ห้ามลบเด็ดขาดนะคะ แล้วพอเรากดออกรายงานเสร็จเขาก็จะวิ่งไปที่ Ledger เพื่อไปออกข้อมูลงบทดลองให้เรานะคะ ดังนั้นวิธีการทำงานในส่วนของการเปลี่ยนจากไฟล์เดิมมาไฟล์ใหม่ก็เป็นประมาณนี้นะคะ หลักการของเขาอย่าลืมว่าวันที่ต้องมีครบทุกแถวนะคะ ลองนำไปใช้ดูกันนะคะ